มีคนไข้ถามหมอนะครับว่าถ้าเกิดเป็นโรคไทรอยด์เป็นพิษแล้วเนี่ยห้ามกินอะไรบ้างอะไรกินได้อะไรกินไม่ได้วันนี้หมอจะมาบอกให้ฟังนะครับผมเอ่ออาจจะมีคนไข้เคยไปหาตามอินเทอร์เน็ตแล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรมีทั้งเว็บไซต์มีทั้งกูรูทั้งใน TikTok ทั้งใน Instagram ทั้งใน Facebook บอกว่าเฮ้ยถ้าเป็นไทรอยด์พิษเนี่ยห้ามกินไอโอดีนบ้างห้ามกินนมบ้างห้ามกินชากาแฟบ้างเอ่อหมอจะบอกว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นทั้งหมดนะฮะสิ่งที่หมอจะบอกคือ ในทางการแพทย์แล้วนะครับสิ่งที่มีหลักฐานยืนยันชัดเจนเลยว่า ถ้าเป็นไทรอยด์เป็นพิษสิ่งที่ห้ามกินคือ ไม่มีครับสามารถทานได้ตามปกติเลยเราไม่มีอะไรห้ามเป็นพิเศษนะอันนี้สบายใจได้ถ้าอยากจะกินอาหารทะเลก็กินได้อยากจะกินนมก็กินได้นะครับอันนี้คือสิ่งที่หมอจะบอกคือไม่มีอะไรเป็นสำคัญที่จะห้ามให้คนไข้กินนะฮะกินได้หมดเลยจริงๆแต่ว่าในช่วงแรกที่เริ่มรักษาไทรอยด์เป็นพิษเนี่ยโดยหมอจะให้กินยาใช่ไหมฮะกินยาในการต้านไอพิษของฮอร์โมนไทรอยด์เนี่ยฮะ ในช่วงแรกๆที่อาการของพิษยังสูงอยู่อาจจะมีภาวะใจสั่นใจเต้นเร็วได้ในตอนนั้นน่ะ pulse rate หรือ heart rate หรือชีพจรอาจจะขึ้นประมาณ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็ได้ถ้าเป็นในช่วงนั้นน่ะเราจะแนะนำให้คนไข้งดชากาแฟก่อนครับเพราะว่ายิ่งกินชากาแฟยิ่งไปกระตุ้นทำให้หัวใจเต้นเร็วนะแต่มันไม่ได้ทำให้ไทรอยด์เป็นพิษเป็นมากขึ้นนะมันแค่ไปกระตุ้นทำให้หัวใจเราเต้นเร็วเฉยๆดังนั้นถ้าอยู่ในช่วงแรกของการรักษาอาจจะพิจารณางดไปก่อนแต่เมื่อรักษาได้ระยะหนึ่งแล้ว heart rate หรือชีพจรเราเนี่ยลงมาปกติแล้วก็กินชากาแฟได้ตามปกติครับอันนี้คือที่มาที่ไปแต่ไม่ได้หมายความว่าเป็นไทรอยด์เป็นพิษแล้วห้ามกินชากาแฟนะครับอีกประเด็นหนึ่ง อันนี้ค่อนข้างสำคัญก็คือว่าต้องงดอาหารที่มีไอโอดีนไหมเช่นพวกอาหารทะเลพวกน้ำปลาพวกเกลือที่มีไอโอดีนไหมอันนี้ก็เป็นความเข้าใจผิดว่ามันจะต้องงดไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้ากิน ไปทุกวันแล้วจะทำให้เป็นพิษมากขึ้นไม่ใช่นะไม่เกี่ยวกันเลยทีนี้คนไข้บางคนอาจจะสับสนกับการที่ว่าในคนไข้บางกลุ่มที่จะต้องไปกลืนแร่อันนั้นนะครับต้องงดไอโอดีนเพราะอะไรเพราะในคนไข้ที่จะต้องไปกลืนแร่เนี่ยเราต้องการจะให้ร่างกายเขาเรียกว่าโหยหรือโหยหาไอโอดีนมากที่สุดให้ให้อยู่ในสภาวะที่ขาดไอโอดีนอยู่แล้วนะครับเพื่อที่จะเวลากลืนแร่แล้วเนี่ยไอโอดีนจากตัวรังสีเนี่ยมันจะไป tag หรือจับกับไทรอยด์แล้วก็จะถูกเผาทำลายได้มากที่สุดนั่นเองนะครับอย่าสับสนนะฮะดังนั้นผมสรุปให้ฟังเลยว่าถ้าเป็นไทรอยด์พิษอยู่แล้วเนี่ยกินได้ทุกอย่างเราไม่มีอะไรห้ามครับผมนี่ในทางการแพทย์จะเป็นอย่างนี้นะครับผมหวังว่าคลิปนี้จะไขข้อข้องใจของคนไข้และก็บุคคลทั่วไปได้นะครับว่าเป็นไทรอยด์เป็นพิษเราไม่ได้ห้ามอะไรเลยนะครับผม ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับชอบให้หมอมาบอกความรู้แบบนี้กรุณากดไลค์กดแชร์และบอกต่อเพื่อนๆด้วยนะครับ